แต่ณปัจจุบันมันจะเหมือนฟ้าแลบปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าถ้ามัน
เสียวแป๊บ
ครั้งเดียว ถ้าจะข้ามทางรถอยู่ระยะไกลหน่อย ก็ข้ามไม่ได้
ไปไม่ทัน
ต้องรู้สึก
มันเจ็บ
เข้าก่อน
เดิน
หิ้วขาแม่
ถ้าแป๊บให้หยุด
มันเดิน
ถ้าเดิน
คนไม่เป็นนะไม่รู้
จะล้มเลย มันเป็นสาเหตุ
แต่ดีนะเขารู้ตัวว่าเขาเป็นอย่างนี้เขารู้จัก วางแผน
ไอ้นี่รู้มันไปเบียดเส้นประสาท กระดูกไปเบียดเส้นประสาท
เดิน
มารู้เดี๋ยวผมจัดกระดูกให้ไม่เป็นไรนอนก่อน
นอนนะครับนอนก่อน
ถ้าเดินอยู่ก็หยุด
ไม่หยุดนะ
พับขาไปเลข4เช็ค ดูไว้ถ่ายดูไว้ เนี่ยเด้ง มันตึงตึง ปกติมันต้องถึงพื้นเลย ถ้า normal นะ จับปลายเท้ายก เช็คช้าๆ ได้ดีได้ดี
ลองก่อนลองก่อน
เคสนี้หายาก
ลองถอดถุงเท้าไม่น้องน้องถอดถุงเท้าให้แม่เนาะ
คนไม่ดีเลย
อันนี้เขาก็ไม่ได้ยินเหมือนกันน้องถอดถุงเท้าอันนี้ต้องใช้ปาก ลูกสาวเขาก็ไม่เป็นมาแต่กำเนิดอันนี้เพิ่งเป็น อันนั้นต้องใช้ฟังปากเราพูด ใช่ใช่ ต้องฟังปากเราพูดไม่ได้ฟัง
เจ็บไหม อันนี้เรามาดูนี่นะ
ไม่ได้
ต้อง มันจะไม่ เอาป้องกันฟัน
แล้วก็ยังหาอยู่ตรงไหน
ใคร วางลงวางลงอันเนี้ย เห็นไหมสะดุ้งเลย
เจ็บ เจ็บ บ่ เจ็บบ่
เจ็บบ่ครับ
อุ้ยเสียงดัง
เจ็บบ่ครับ บ่เจ็บ
อ๋อเราคุยระดับเสียงนี้แหละ
บ่เจ็บทำโหลด
คุยระดับเสียงนี้
โอ้พอดีเมื่อวานเห็นให้อาจารย์ก็เลยเชิญนวดกดหน้าเข่า8 จุดใช่ป่ะนี่ดูได้เลย
ที่นี่เขามอง
เมื่อวานให้อาจารย์เขาเลยเชิญอยู่ไง
ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจริง
บานเบอร์เลย
อันนี้ค่อยๆลงนะ ลงได้หน่อยหนึ่งเดียวก็ดี
เห็นไหมขาเขาที่โกงไม่ถึงพื้นใช่ไหมอาจารย์เริ่มนวดไปได้สักครู่หนึ่งไหม เริ่มลงมาแล้วเริ่มชิดพื้นแล้ว
ย่อนแล้วใช่ไหมพี่
ย่อนเมื่อกี้ตึงมากเลย
ตึงมันจะวิ่งมันจะวิ่งไปขา
อ๋อเท้าก็ดิกดิก
แล้วก็เส้นหน้าขาแบบที่เมื่อวานที่อาจารย์เขาเลคเชอร์ นี่มี case study มาให้ดูชัดๆเลย
study
case study มาให้ดูชัดๆเลย
ร้องได้ค่ะร้องได้ บรรเทาความเจ็บปวด
แนวสันหน้าแข้งด้านนอก3แนวใช่ไหมที่เมื่อวานอาจารย์เขาเลคเชอร์ไว้ มานี่มาให้เห็นเลย
เมื่อวานพี่วันได้ถ่ายรูปลง
เมื่อวานลงเมื่อคืนผมก็ลอกจากโทรศัพท์ไปแหละลงหนังสือ
ก็แล้วก็แชร์อะไรคนที่ไม่มา
แล้วเขาเปิดเขาก็เห็น
ก็ลงไปให้ในนั้นแหละ
นั่นแหละดีนะผมน่ารักเกิน แต่นี่มันก็เปิดเลย ก็ดูจากการที่เปิดอ่านแล้วมี6 7
ก็พี่บอกว่าให้ปิดเสียงไว้อ่ะก็หนูก็ลืมเปิดตลอดเลยมันไม่ดัง
พยายามเนี่ยมันมีพี่ง้อเขาก็ถ่ายเพื่อนๆนี่แหละ
ก็นี่
ก็อาจารย์
เวลานั่นก็ส่งเลย
อาจารย์เขาจะส่งมาให้ดูเนี่ย อย่างเส้นด้านนอกสร้างแนวแบบแนวเป็นมา
ถือความอดทนสูงมาก ไม่ร้องเลย
เจ็บป่ะครับ
เจ็บเลยนะต่อ
เอ็นข้างนี้บอกผมข้างนี้
ยัง น่ารัก
ข้างนี้ไม่เย็นข้างนี้
เจ็บเลยเพราะ
อาจารย์เขาไม่ได้กดมือเดียวนะเขาใช้มือเลยรองไว้ support ไว้ใช่ปะเพื่อป้องกัน ลองดูแล้วยังก็จะเช็คด้วยว่ามัน เหลือมากน้อยแค่ไหนลงได้แค่ไหนแล้ว
ต่อเข้ามัน
นุ่มนวล
ถ้าคนเขาเป็นมานานนี่อาจจะต้องนวด4 ครั้งนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์ครั้งเดียวแล้วนี่
นี่เป็นมาเท่าไหร่2-3 เดือนใช่ไหม
ที่มันค่อยๆเป็นอาจารย์ที่หนักๆมา2-3 เดือน เป็นมาเรื่อยๆค่อยๆก็ทำงานเป็นแบบ แม่บ้านอะไรแบบนี้นะ
อ๋อ ก็ต้องเดินต้อง
เดินตลอด
ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ หัวเข่าก็เลยเสื่อมได้
ใช้ไม้
เราเรียนไปแล้วจำไม่ได้เลย
ผมโชคดีนะนี่เพราะว่าคุณมานะมาเซ็นชื่อนะเลยได้เจอเคสเลย
มา
หลายอย่าง
เป็นเคสเลย
บางที
บ้าครับ
โรคเข่า
ตึงไม่ใช่ มันแข็งแรง
วันนี้เรียน ถ้าเกิดเราไปหาหมอก็ต้องดูดน้ำ
โอ้ยหมอแม่ปัจจุบันดูดเดียว
ดูดน้ำออก
ไม่ดูดก็ฉีดอะถ้าแห้งก็ฉีด ห้าข้อนะแห้งมันเอาฉีดเข้าไปพอบวมหน่อยเอาดูดต่ออย่างเงี้ย แพทย์ปัจจุบันก็มีแค่นั้นนะครับ
แค่นั้นเลย
อันนั้นจุดสะท้อนเท้านะที่อาจารย์กำลังนวดนะจุดสะท้อนเท้าของหัวเข่าเช็คให้ดีนั่นเกี่ยวใช่ไหม ตามหัวตุ้มลงไปมันจะมีเว้าใช่ไหมโอ้โหนั่นเลยจุดสะท้อนเท้าของหัวเข่า
เรียนไง
พี่รู้ทุกอย่างรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพี่มาทำไมเนี้ย
ก็ ก็ที่อาจารย์เขาบอกว่าจุดสะท้อนเท้าเนี่ยเราไม่ได้ก็ช่วยบอกใครอยู่นี่ไง
เขาเป็นผู้รู้
เนี่ยข้องดี
ผู้เบิกบาน
ครูนะ
เป็นผู้ช่วยอาจารย์
เป็นข้องดีเลยอ่ะ
มาเรียนทำไมรู้
เรื่องที่เขามีความดันด้วยป่ะเนี่ยน่าจะมีความดันมีไหม
ความดัน
มีไหม ไม่มีเลย
ไม่เคยตรวจ
ไม่เคยตรวจเลย
ไม่เคยตรวจไม่มี
เนี่ย ชีพจรมันเต้นตึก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 
เขาตื่นเต้นนะปัจจุบันป่ะค่ะ
ฮะ เป็นญาติกันป่ะ
เป็นอันนี้เป็นลูกสาวอันนี้เป็นแม่
เป็นลูกสาว
อันนี้แม่นั่นลูกสาว
เขาเป็นญาติกันดีนะ
นี่เราเป็นเพื่อนกัน
อ่ะ ลงมาแล้วก็เมื่อยเข้ามา
ตะแคง
โลบพี่น้องโลบ
ตะแคงตะแคง
ไม่เป็นไรเขาวางได้เลยไม่ต้องกลัวพวกหนู
น้องเป็นแต่กำเนิดต้องดูปากเรา
น้องพูดไม่ได้เอ้ยพูดได้แต่ไม่ได้ยิน
แก้พี่เขาได้ไหมคะ
อ๋อเหรอ
เขาอะ
เขาจะใช้ปากฟังเอาเวลาเราพูดเราก็จะฟังออก
แต่เขาได้ยินใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นตั้งแต่
เดี๋ยวเขาได้มาหาอาจารย์มาเรียน
แล้วเขาพูดได้ไหม
พูดได้
ได้อาจารย์แต่ว่าเขาจะ ใช้สื่อทางปากเขาจะฟังปากเขาจะพูดเขาจะฟัง คือมันชิน
เก่งอะมองปากก็รู้เรื่อง
เหมือนเล่นไก่
เรา
แม่นี่
บางทีเรามองปากไม่รู้
เขานี่ว่า นี่มาทอดใจไม่ได้รู้ไงว่าบ้านี่มีคนเรื่อง
ตาทิ้ง เขาเก่ง รู้ว่าเขาเก่ง
น้ำอะไรไปท้อ คนเราเลือกเกิดว่า อยากไปทงมือหูไหนเดียวมือเราไม่เดียวนอนที
มาสักวันสุดท้ายเลย ถ้ามาก่อนนี้สัก2 อาทิตย์น่าจะได้ซ้ำได้
ไม่ใช่กลับมาวันจันทร์เราก็ไม่ได้พามา
อ๋อ
วันนี้ดันไปเที่ยวกันเอง ยังมีความสุขเลย
นั่นรับได้แล้วนะ
ตกใจนึกว่าคนไข้ร้อง
โอ้ดูดู
ใช่
นี่สังเกตดูนะอาจารย์เขาก็จะนวดทั้งระบบเลยตั้งแต่ด้านล่างมาตั้งแต่ปลายเท้ามายันจุดสลักเพชรใช่ไหม
เรื่องต้องให้ผู้ช่วยอาจารย์พูดแล้ว เรื่องนี้
ก็พูดเลย
อาจารย์
จริงนี่ไม่ได้นั่น
บรรยาย
ไปพี่ต้องอธิบาย
พูดไปเรื่อยดิ
เพราะอาจารย์ทำอาจารย์ไม่ได้อธิบาย การอธิบายของพี่มีประโยชน์
อาจารย์ก็ทำ
แล้วถ้าขาดคนนี้ก็ไม่สนุกสิเนี่ย
ไม่ได้เพราะว่าเราจะได้ความรู้ไปด้วยไง
อ๋อ
นี่อาจารย์ก็อธิบายแล้วไงเมื่อวานที่ทำกับเราเหมือนกัน
อะไรนะ
ที่ทำกับหนูเมื่อวาน
บางคนเนี่ยเวลาเขาปวดเข่ามาเราจะนั่งขยี้แต่เข่าก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงไม่หาย
เหมือนกับที่ทำเมื่อวาน
เพราะก็เราไม่ได้ไล่ทั้งระบบ อาจารย์เขาไล่ตลอดแนวเลย
ให้เลือดมันเดิน
ใช่ นี่เขาไล่ตั้งแต่กล้ามเนื้อ
เดี๋ยวมันหายเสื่อม
สลักเพชรไล่ไปนะแนวขาด้านหลังด้านข้างเขาไล่หมดเลยใต้เข่า4 จุดใช่ป่ะ เขาไล่หมดเลยยันปลายเท้าอ่ะแม้กระทั่ง จุดสะท้อนเท้าที่เป็น pathology ของตัว reflex อ่ะเขาก็ทำด้วยใช่ไหม ผสมผสานกัน
ค่ะ ชอบมากเลย นะคะคุณ
จีรพัฒน์
จีรพัฒน์
ฟัง
จีรพัฒน์แล้วไงต่อคะ
ยึดกัน
ก็เดินไปจากอาการก็จะดีขึ้น
มันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ไปกอวิดีโอดูอีกทีใช่ไหม ก่อนจะเริ่มทำการนวดอาจารย์มีการพับข้างของสี่เช็คดูว่าข้างเขาติดพื้นไหมกดลงไปเด้งขึ้นเด้งขึ้นเพราะว่ามันหลัง
มันตึง
ใช่ไหม มีการเช็คมีการกดมีการเช็คดูใต้เข่าไม่ถึงพื้นใช่ไหมนวดไปอาจารย์ก็จะค่อยๆเช็คแนวลงไปเรื่อยๆพยายามสังเกตดูเช็คไปเรื่อยๆ
หน้า
เราก็จะเทส
ผู้เบิกบานเมื่อกี้
ส่วนนี้หน้าใหญ่ได้แค่นี้นะ เห็นความแตกต่าง
เทสดูระดับความตึงย่อนของกล้ามเนื้อตั้งแต่การที่เราเข้านวดไปแล้วมันดีขึ้นไหมอะไรไหมอาจารย์ที่เราก็เช็คก็เตี้ยลงไปแล้วแบบเป็นโค้งอย่างเงี้ยนี่เยอะเยียด
ดีดีดี พัดต้องมาทุกวันแล้วเลย
ไม่ทุกวันนะครับมาทุกวันไม่ได้เพราะอาจารย์ก็อยู่เสาร์อาทิตย์
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
สุขของพี่ ขัดไม่ได้เลย
เจ็บป่ะครับ
โอ้ไม่เคยเจ็บผมไม่ใกล้ไป
เขาบอก
ดีแล้ว
ดีนะ ดีไหมครับ
ดีแล้วที่พูดได้ยิน
โอ้โหเขามาขนาด
นี่ได้ยินแล้ว
ไม่เขาพูดเขาเสียงดังไงถึงได้ยินไง
โอ้ต้องพูดเสียงดัง
เราต้องพูดเสียงดังเลย ถ้าเราพูดเนี่ยเขาจะไม่ได้ยิน
ใช่ใช่เขาไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรไม่ได้ยินไม่เป็นไร
ไปโทรกันว่า